ชุดตรวจโควิด เทสซีแลบ ชนิด ทู in วัน สามารถเลือกตรวจได้อย่างใดอย่างหนึ่ง ใช้ได้ทั้งการตรวจสารคัดหลั่งจากโพรงจมูก หรือการใช้น้ำลายในการตรวจ ชุดตรวจหนึ่งกล่องประกอบไปด้วย หนึ่ง ถุงกระดาษเก็บน้ำลาย หนึ่ง ชิ้น สอง หลอดดูดของเหลว หนึ่ง ชิ้น สาม น้ำยาสกัด หนึ่ง ชิ้น สี่ หลอดสกัด หนึ่ง ชิ้น ห้า ตลับทดสอบ หนึ่ง ชิ้น หก ไม้พันสำลี หนึ่ง ชิ้น เจ็ด ฐานตั้งอุปกรณ์ เจาะรูตามรอยปรุด้านหลังกล่อง แปด คู่มือการใช้งาน หนึ่ง ชิ้น ขั้นตอนการตรวจหาแอนติเจนในน้ำลาย อันดับแรกล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ให้สะอาด นำชุดทดสอบและอุปกรณ์ที่ใช้มาเตรียมไว้ที่อุณหภูมิห้องก่อนการทดสอบ นำตลับทดสอบออกจากถุงบรรจุ วางลงบนโต๊ะ ใช้ถ้วยกระดาษแบบใช้แล้วทิ้ง เก็บตัวอย่างน้ำลาย ไอลึกๆออกเสียงคลอกออกจากลำคอเพื่อให้น้ำลายออกจากส่วนลึกของลำคอ เมื่อน้ำลายออกมาอยู่ในปากแล้ว ให้บ้วนลงกระดาษ เปิดฝาหลอดสกัด วางหลอดสกัดไว้บนฐานตั้งอุปกรณ์ หยดน้ำยาสกัดทั้งหมดลงในหลอดสกัด ใช้หลอดดูดของเหลวดูดตัวอย่างน้ำลายในถ้วยกระดาษ แล้วบีบใส่ในหลอดสกัด ปิดฝาหลอดสกัดและเขย่าให้เข้ากัน ใช้หลอดดูดแล้วหยดตัวอย่างในหลอดสกัดจำนวน สาม หยดลงไปที่ช่องรับของเหลวบนตลับทดสอบในลักษณะตั้งฉากกับตลับทดสอบ โดยระวังอย่าให้เกิดฟอง อ่านผลทดสอบภายใน สิบถึงสิบห้า นาที วิธีอ่านค่าผลตรวจ หากที่ตัวอักษร C และ T มีเส้นสีขึ้น สอง ขีด แปลว่าผลตรวจเป็นบวก คือพบเชื้อ หากที่ตัวอักษร C มีสีขึ้นขีดเดียว แปลว่าผลตรวจเป็นลบ ไม่ติดเชื้อ หากไม่มีสีขึ้นทั้งที่ตัวอักษร C และ T หรือมีสีแค่ที่ตัวอักษร T แปลว่าไม่สามารถแปลผลได้ ขั้นตอนการทิ้งชุดตรวจที่ใช้แล้ว เติมน้ำยาล้างจานหรือผงซักฟอกในหลอดน้ำยาสกัด ควรใส่ชุดตรวจทั้งหมดและอุปกรณ์อื่นๆที่ใช้แล้วลงถุงซีล ปิดปากถุงขยะให้แน่นหนาและมิดชิด ห้ามไม่ให้ขยะหลุดรอดออกมาได้ เป็นไปได้ควรใส่ขยะในถุงสีแดง หรืออาจจะแปะเขียนหน้าถุงว่าชุดตรวจโควิด สิบเก้า สามารถทิ้งรวมกับขยะอื่น นอกจากนี้หากมีถังขยะสีแดงใกล้กับจุดที่ใช้ชุดตรวจ ควรทิ้งลงในถังขยะสีแดง เมื่อเราทิ้งขยะเสร็จแล้ว ควรล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เป็นครั้งสุดท้ายด้วยค่ะ